อืม Good morning ครับ อืม อืม สวัสดีครับพี่โอ ประเทศไทยอากาศร้อนใช่ไหม บอกเลยว่า ญี่ปุ่น แทบไม่ต่าง อากาศร้อนเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันช่วงนี้เป็นช่วงแบบช่วงหน้าร้อนเนาะ ใช่แล้ววันนี้มี music con นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาโกนหนวดกัน ใช่ไหม เรามีหนวดแล้ว อร่อยไหมครับ อร่อยนะ รสชาติใบมีด เผื่อใครไม่รู้นะผมแบบก็คือ โกนสดนะครับ แบบไม่ใช้โฟมอะไรทั้งนั้น ชีวิตนี้แบบโกนหนวดมาไม่เคยบาดสักครั้ง ไม่ใช่เก่งนะครับโชคแค่โชคดีเฉยๆ อืม แต่มีใครอยู่ที่ญี่ปุ่นบ้างครับ มีใครอยู่ที่ญี่ปุ่นไหม还有人在日本吗？有人在日本吗？มีใครอยู่ญี่ปุ่นไหมครับอ่ะมีใครอยู่อยู่อยู่ญี่ปุ่นไหมครับ อืมโอเคเรียบร้อย อืม เสร็จแล้วเราก็ ทา เอ๊ะกันแดดอืม super glue อืมอืม unseen sunscreen อืมอะไรนะไม่รู้อยู่ดี ก็หยิบมานะครับโอเค โอเค แล้วก็ You guys have to put some sunscreen นะครับ <coughs> You must have เป็น routine นะครับ จริงๆตอนเช้าผมลงไปแล้วนะ จริงๆตอนเช้าผมทาไปแล้วนะครับ แต่แบบ เขาบอกว่าให้ลงแบบทุกสามชั่วโมงนะผมก็จะทาบางๆนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเหมือนเป็นเป็น layer อีก layer หนึ่งอืม เรียบร้อยนะครับ มาญี่ปุ่นทีไรเสียงเปลี่ยนทุกทีเลย คือพอดีมันข้างนอกกับข้างในในห้องนะครับ มันเหมือนคนละโลกกันนะครับ ข้างนอกมันเหมือนประเทศไทยนะ แต่ข้างในเหมือนเหมือนเหมือนขั้วโลกใต้ อืม หนาวมาก อ๋อ แล้วก็มีอะไรอยากจะแจ้งทุกคนนะครับ ก็คือวันที่หลังจาก Music Con ใช่ไหมครับ วันที่สามนะครับผม วันที่สาม because I want to announce that because I don't know I don't know why but I want to um วันที่สาม the three of the next month uh I go to I will go to Malaysia. <clears throat> Yes sir, I will go to Malaysia so you guys can meet me in the Malaysia. Okay. วันที่สามเดือนหน้าผมไปมาเลเซียนะครับผม ก็จริงๆคือกลับจากญี่ปุ่นปุ๊บ อยู่ไทยแป๊บนึง แล้วก็บินไปมาเลเซียนะครับ And then we're gonna meet up again in the Vietnam นะครับ Yes sir. โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็มันมันจะมันจะสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ทากันแดดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อืมเป็นไงมันขายของวะเอ่มทากันแดดเสร็จเรียบร้อยแล้วรอพ่อแจ็คเอาข้าวมาให้นะครับ พ่อแจ็คบอกว่าเดี๋ยวจะเอาข้าวมาให้อืมเจอกันนะครับวันนี้ใครที่เจอใน Music Con นะครับผมก็เจอกันนะครับวันนี้เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะครับ โอเค ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย <coughs> บ๊ายบาย โอเคโอ้